กันดั้ม gunpla ครับนอกจากจะแบ่งตามเกรดนะไม่ว่าเป็น เอช จี อาร์ จี เอ็ม จี อย่างนี้เป็นต้นนะ นอกจากนี้เนี่ยมันจะมีการแบ่งประเภทนะครับตามประเภทการจัดจำหน่ายด้วยนะ ซึ่งจะมีประมาณ ห้า ประเภทใหญ่ด้วยกัน อย่างแรกเนี่ยก็คือการจัดจำหน่ายแบบปกตินะครับ ซึ่งกล่องอะไรต่างๆเนี่ยก็จะประมาณนี้เป็นกล่องสีปกติทั่วไป ในบางเกรดเนี่ยก็จะมีการ run number ด้วยนะครับ ก็ กล่องพวกนี้จะสามารถซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ แบบที่สองเนี่ยจะเรียกว่า Premium Bandai นะครับสำหรับ Premium Bandai เนี่ยก็จะเป็นร้านจัดจำหน่ายทางออนไลน์แล้วก็ต้องสั่ง pre-order นะครับ ซึ่งในเมืองไทยก็มีร้านเหมือนกันนะ แล้วก็กล่องส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกล่องสีซีดแบบนี้ นี่ แล้วก็ จะหายากขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดเนาะ แบบที่สามนะครับ เรียกว่า Event Exclusive นะครับ หรือว่าขายประจำอีเวนต์นะครับ ก็ เวลาที่ Bandai เขาจัดงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีของที่ขายในอีเวนต์โดยเฉพาะนะครับ ไม่มีการขายแบบตามห้างปกติ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกล่องซีดเหมือนกันนะ สีซีดเหมือนกัน แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวใสอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ก็ยังมีแบบอื่นๆอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันทีหลัง แบบที่สี่เนี่ยเรียกว่า Shop Exclusive นะครับ ก็คือขายเฉพาะร้านที่ที่กำหนดเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะมีสองร้านใหญ่ๆด้วยกัน อย่างแรกเนี่ยก็คือจะเป็น Gundam Base Limited นะครับ ก็คือขายที่ Gundam Base เฉพาะนะครับ กล่องส่วนใหญ่แล้วมันจะมีขอบสีฟ้าๆแบบนี้นี่แบบนี้ Gundam Base Limited อย่างนี้นะครับ นี่อันนี้ก็ Gundam Base Limited ขายที่ Gundam Base เท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น gundam Size F นะครับ ก็อยู่ที่ฟุกุโอกะที่ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง Size F บางตัวหนึ่งก็ไปขายที่ Gundam Base เหมือนกันนะ และก็แบบสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นรางวัลจับฉลากนะครับ หรือที่เราเรียกว่าอิจิบังคุจิเนาะ ซึ่งแบบนั้นเนี่ยก็จะได้จากการสุ่มจับรางวัลเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะค่อนข้างหายากนะครับ แล้วก็มีจำนวนจำกัดมากๆเลย ก็เดี๋ยวเราจะลงลึกในประเภทต่างๆไปนะ ก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีของสะสมเป็นจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะกันดั้มนะ ซึ่งปัญหาของผมก็มีสองส่วนด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือผมจำไม่ได้นะว่าแต่ละตัวมันมูลค่าเท่าไหร่ กับผมชอบ pre-order ซ้ำนะครับ อยากเป็นหัวแถวบ้างเลยทำแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ ชื่อว่า Gotchy เพื่อมาแก้ปัญหาของผม สามารถ add ตัวคอลเลกชันต่างๆของเราเนี่ยเข้าไปได้นะ ว่าตอนนี้เรามีตัวไหนแล้วบ้างนะครับ มูลค่ามันเท่าไหร่ และก็จะสรุปยอดรวมมาให้กับเราด้วยนะครับสำหรับฟังก์ชัน Pre-order เนี่ยก็เมื่อเราไป Pre-order ตัวไหนมาแล้วเนี่ยเราก็ทำการบันทึกสิ่งที่เรา Pre-order เอาไว้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็น ราคาเท่าไหร่นะครับ เราจ่ายแล้วไปเท่าไหร่นะครับ และคงค้างเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับให้บริการทั้งหมด สาม หมวดหมู่ด้วยกันนะครับ ได้แก่โมเดลกันดั้มนะครับ มี Die-cast car นะก็อันสุดท้ายก็คือเป็น Art Toy นั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถทดลองใช้งาน Gotchy ได้ฟรีเลยนะครับ โดยเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือ Safari ทั้งบนมือถือแล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะครับ โดยการพิมพ์ว่า gotchy dot app ยังไงก็ขอฝาก Gotchy ไว้ด้วยนะครับ จัดการของสะสมของคุณได้ด้วย gotchy dot app ครับ โอเค เรามาคุยกันถึงกันพลาที่จัดจำหน่ายแบบ Event Exclusive กันบ้างนะครับ ก็ปกติแล้วเวลาที่ Bandai จัดงาน hobby งานกันพลากันดั้มนะครับ ก็มักจะมีสินค้ามาจัดจำหน่ายเฉพาะในอีเวนต์นะครับ สินค้าพวกเนี้ยส่วนใหญ่แล้วก็จะแบ่งกันเป็น สอง ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ประเภทแรกเนี่ยก็คือเป็นสินค้าที่เอามาเวียนขายในหลายๆอีเวนต์นะครับ ที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยก็จะมีพวกกล่องซีดนะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยกล่องซีดมักจะเป็นตัวใสอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อีกอันหนึ่งที่เห็นบ่อยๆ ตอนนี้ก็จะเป็นพวก Eco p l a นะครับ เป็นเกรด เอ็ม จี นะโมเดลที่เป็นสีดำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็อาจจะเป็นพวกนะครับ เป็นพวกชุดรวมอะไรต่างๆนะครับ อย่างกับตัวนี้ก็เป็นครบรอบ ยี่สิบ ปี Gundam Seed นะครับ ที่เป็น metallic นะ ตัวนี้ก็เป็น Event Exclusive เช่นกันนะครับ กับอีกประเภทหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพวก Event Exclusive ที่เฉพาะในงานนั้นๆ เท่านั้นนะครับ ซึ่ง ก็อาจจะแอบหายากกว่า เพราะว่าเขาไม่ค่อยจะเอามาขายงานอื่นๆด้วยนะ ก็ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็น อาร์ จี Hi New Gundam ตัวนี้จะเป็น Exclusive เฉพาะ Gundam Dog Thailand นะครับ ก็จะจำหน่ายในงานนั้นเท่านั้นนะ หรืออีกแบบหนึ่งที่ผมมีนะ ก็ จะเป็นตัวนี้เป็น Blue Flame Plate Version ครับ เป็นเวอร์ชันชุบนะครับ ซึ่งอย่างกับตัวนี้อยู่ในงาน Expo ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ ตัวนี้ก็ยังไม่มีรีขายที่อื่นนะครับ แต่ทั้งนี้พวก Exclusive ประจำงานอะไรแบบนี้มันก็มีโอกาสที่จะเอามา rebox นะครับ ก็คือทำกล่องใหม่แล้วก็จัดจำหน่ายนะ ตัวอย่างเช่น Exia ที่มันเป็น metallic ครับ เมื่อก่อนมันเป็นอ่า Exclusive ใน Event Gundam Expo สองพันสิบสี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็มารีกล่องใหม่นะครับ แล้วก็ขายเป็น Gundam Base Limited นะครับ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่เขาจะเป็นเขาเรียกว่า rebox ใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะกล่องที่มันเป็นกล่องแบบ Exclusive เฉพาะอีเวนต์อ่ะบางทีก็อาจจะยังมีมูลค่ามากกว่าอยู่นะเราเพื่อนๆนะครับมี Event Exclusive ตัวไหนกันบ้างก็เอามาแชร์กันได้นะครับ กันพลาแบบ Shop Exclusive คืออะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับกันพลาแบบ Shop Exclusive เนี่ยก็คือเป็นกันพลาที่ขายในร้านที่เฉพาะเจาะจงเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะไม่มีขายที่อื่นนะครับ แต่ว่าบางทีก็อาจมี cross กันระหว่างร้านกันก็มีบ้างเหมือนกันนะครับ ก็ณตอนนี้นะครับกันพลาแบบ Shop Exclusive เนี่ยน่าจะมี สาม ร้านด้วยกันใหญ่ๆนะครับ ร้านแรกเนี่ยก็คือ The Gundam Base นั่นเองนะครับ ก็จะขายสินค้าที่เป็น The Gundam Base Limited นะครับ กล่องก็จะมีโลโก้สีฟ้าๆนะครับเป็นรูป Gundam Base ติดอยู่นะครับ อย่างที่สองนะครับก็จะเป็น Gundam Size F Fukuoka นะครับ ตัวเนี้ยก็กล่องจะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะครับ แต่ว่าอของที่ร้าน Gundam Base Size F เนี่ยบางกล่องเนี่ยมันก็มาขายที่ The Gundam Base ด้วยนะครับ ส่วนร้านที่สามนะครับก็คือ Hobby Online Shop นะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับจะจัดจำหน่ายสินค้าประเภท Premium Bandai นะครับ ซึ่ง เรื่องของ P-Bandai เนี่ยผมทำคลิปแยกไปแล้วนะครับ ก็จะอาจจะไม่พูดถึงในคลิปนี้นะครับ แต่ทั้งนี้นะครับก็จะมี Shop Exclusive นะครับ ก็ที่เคยเปิดแล้วแล้วก็ปิดไปแล้วนะครับ ก็มีอีก สองร้านนะ ก็คือ Gundam Front Tokyo นะครับ หรือเวอร์ชัน จี เอฟ ที นั่นเองนะครับ ผมทำคลิปเล่าไปแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ปิดไปนะครับ แล้วก็renovate ใหม่เป็น The Gundam Base นั่นเองนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ กล่องที่เป็นเวอร์ชัน จี เอฟ ที เนี่ยก็จะไม่มีจัดจำหน่ายแล้วในปัจจุบันนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็น Gundam Factory Yokohama นะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับก็ปิดไปแล้วในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะ คือที่ตรงนั้นนะมันมีกันดั้มไซส์หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยที่แบบว่าขยับเขยื้อนได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะเล่าในคลิปถัดๆไปนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีสินค้าที่เป็น limited ของ Gundam Factory โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกันพลาแบบ Shop Exclusive นะครับ แล้วก็เพื่อนๆมีกันพลาแบบ Shop Exclusive ตัวไหนบ้างนะครับ ก็เอามาอวดกันได้นะครับ P-Bandai คืออะไรนะครับ P-Bandai เนี่ยหรือ Premium Bandai นะครับเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายอย่างหนึ่งของทาง Bandai นะครับ โดยที่จะเป็นการจัดจำหน่ายแบบออนไลน์ แล้วก็ต้อง pre-order นะครับ แล้วสินค้า P-Bandai เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นตัว variant นะครับ หรือว่าเป็นตัวที่เป็นอัปเกรดจากตัวธรรมดาครับ อย่างเช่นตัวนี้ Sword Impulse นะครับ ก็ตัวธรรมดาของมันเนี่ยก็เป็นตัว Force Impulse นะครับ แล้วก็เขาก็ทำเป็นตัว variant ขึ้นมาก็คือ Sword Impulse เนี่ยขายแยกต่างหากนะ หรือ ทอกิสสามตัวนี้เป็นต้นนะครับ ตัวธรรมดาเป็นทอกิสหนึ่งเนาะ แล้วก็ทอกิสสามเนี่ยก็เป็นตัว variant ของมัน หรืออีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเป็นตัวสีพิเศษนะครับ อย่างเช่นตัวสี Titanium Finish เป็นต้นนะครับ ก็อยู่ใน P-Bandai เหมือนกันนะครับ โดยที่การจัดจำหน่ายแบบ P-Bandai เนี่ยมัน pre-order แล้วแล้วก็มันมีจำนวนจำกัดด้วยนะ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องแย่งกันกดนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะ ก็ปกติแล้วเนี่ยเมื่อก่อนนะคือ P-Bandai เนี่ยเป็นสินค้าที่หายากมาก เพราะว่าจะต้องอาสั่ง pre-order จากทางญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ทำการ resale นำเข้ามาเนาะแต่ณปัจจุบันเนี่ยก็คือมีช่องทาง P-Bandai Official นะครับ ที่จัดจำหน่ายในไทยแล้วนะ ก็จะอยู่ในแอปส้มนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นของ P-Bandai ฮ่องกงนะครับ แต่ว่าก็จัดจำหน่ายให้กับประเทศไทยด้วยเช่นกันนะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะว่าตัวไหนกำลังจะออก P-Bandai นะ ก็ปกติแล้วเนี่ย เราจำเป็นที่ต้องไปตามในกลุ่มของตัวกันดั้มนะครับในประเทศไทยนะ ก็จะมีคนเนี่ยมาแจ้งข่าวเรื่อยๆนะครับ ว่าตัวนี้ใกล้จะออกแล้วนะครับ เตรียมไปกดนะครับ มีตัวไหนบ้างมากี่ตัวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีตัว P-Bandai ตัวไหนบ้างนะครับ มาอวดกันได้นะ